ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สาม มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ นิวคาสเซิลพร้อมสู้แมนยูหวังจะปิดดีลดาวเตะนาโปลีในครั้งนี้ให้จงได้นะ โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะเตรียมที่จะลงตลาดซื้อขายเพื่อจะได้ล่ากองหน้าคนใหม่ โดยเป้าหมายของพวกเขาอยู่ที่วิกเตอร์โอซิมเฮมดาวยิงจากนาโปลีซึ่งก็เป็นเป้าหมายหมายหมายปองของคู่แข่งสำคัญในพรีเมียร์ลีกอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะซึ่งดาวซัลโวจากทางกันโชเซเรียอาตกเป็นข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปหลังจากการซัดไปถึง ยี่สิบห้า ประตูในลีกสูงสุดช่วยพาทีมพลพรรคอันซูราคว้าแชมป์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบเอ็ด ปีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาในครั้งนี้ โดยการรายงานล่าสุดจากทางกาเซต้าเดโรสปอร์ตเปิดเผยได้ว่านิวคาสเซิลกลายเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจดาวเตะไนจีเรียและได้มีการติดต่อกับเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะกันแล้วอย่างไรก็ตามพวกเขาเองก็จะต้องยอมจ่ายเงินค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เป็นอีกทีมที่มีข่าวกันมาสักระยะหนึ่งแล้วและต้องการจะดึงตัวโอซิมเฮมนะฮะไปล่าตาข่ายให้กับทางทีมแต่พวกเขาจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวเกิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโรหรือราวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วยเหตุนี้จึงเป็นหรือว่าเปิดโอกาสให้กับทางนิวคาสเซิลในการเซ็นสัญญากับดาวยิงวัย สี่ ปีหากพวกเขาพร้อมทุ่มเงินตามจำนวนนี้ที่นาโปลีต้องการในตลาดซัมเมอร์ซึ่งจะเปิดทำการในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แม็คโทมิเนเร้าผีจมเรือเจิมแชมป์ เอฟ เอ ปีเดียวลีกคัพให้จบได้ โดยกันที่สกอตแม็คโทมิเนกองกลางลูกหม้อของแมนยูปกเร้าพวกพ้องสร้างหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่เผด็จศึกแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดชิง เอฟ เอ คัพวันที่ สาม มิถุนายนเพื่อเป็นหนแรกที่กดไปสองแชมป์บอลถ้วยในประเทศในฤดูกาลเดียวกันโดยในงานนี้นะครับแมนยูเนี่ยไม่เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพอังกฤษและก็ลีกคัพพร้อมกันในช่วงซีซั่นนี้มาก่อนเลยนะต่อให้สัมผัสความสำเร็จรายการเหล่านี้ถึง สิบสอง สมัยกับอีก หก สมัยตามลำดับก็ตามทีซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม คือโอกาสอันดีเพราะซิลคาราบาวคัพแล้วหนึ่งรายการเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคร้อยหลัง สี่ เดือนหากทำได้อีกครั้งอย่างสนามเวมบลีย์บอกได้เลยว่าแจ่มสุดๆโดยกันนี้ทางแม็คโทมิเนบอกว่าได้ดับเบิลแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศก็แจ่มเลยนะแข่งสกอตได้บอกกับทาง เอ็ม ยู ที วี อย่างนัดส่งท้ายเกมลีกที่พบกับทางฟูแล่มแรงจูงใจในวันนั้นคือชัยชนะและชนะให้จงได้เพื่อทำลายสถิติเฮสเกมเหย้ามากที่สุดต่อฤดูกาล ยี่สิบเจ็ด นัดมันสำคัญมากต่อผู้เล่นของเรารวมถึงผู้จัดการทีมและก็สตาฟโค้ช โดยนัดชิง เอฟ เอ คัพจึงตกเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ควบคู่กับความรับผิดชอบในการสร้างประวัติศาสตร์แก่สโมสรฟุตบอลแห่งนี้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่นักเตะเราทุกคนต้องการเราต้องการจะมีส่วนร่วมกับเรื่องนั้นและผมรู้สึกเหมือนนั่นคือทางเลือกหรือว่าทางที่ดีที่สุดแล้วเพื่อจะผลักดันกันไปข้างหน้าคือตั้งเป้าหมายเล็กที่คุณต้องการไปถึงและบรรลุมันให้จงได้ เอฟ เอ คัพอังกฤษนั้นเล่นมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี นัดชิงชนะเลิศที่ไม่เคยมี สอง ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์โคจรมาพบกันมาก่อนเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ เอาเรื่องไงอีกหนึ่งคน แกรี่แนะผีเพิ่มกลางรับกันโดนเรือใบถล่มนะ โดยแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทางแมนยูนะผมแนะนำสโมสรเก่าให้เพิ่มกองกลางตัวรับมาทำหน้าที่ร่วมกับทางคาร์ลอส กาเซมิโลในเกมชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่จะพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้ โดยปีศาจแดงเคยโดนถล่มที่ เอทีอาร์ สเตเดียมไป หกต่อสาม ก่อนจะมาชนะในบ้าน สองต่อหนึ่ง ซึ่งทางแกรี่มองว่าการเพิ่มกองกลางตัวรับอีกหนึ่งคนไปช่วยกาเซมิโร่เนี่ยจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทางทีม ไม่อย่างนั้นคงจะโดนเรือใบยำเละอย่างแน่นอน ผมไม่ต้องการจะให้แมนเชสเตอร์นั้นใช้กาเซมิโร่ บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็คริสเตียโน คริสเตียน เอริกเซน เป็นสามมิดฟิลด์ แกรี่ได้กล่าวผ่านทาง The Overlap ผมรู้สึกว่ามันขาดคนทำลายเกมในครั้งนี้นะ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ตอนที่พวกเขาเอาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมคิดว่าพวกเขาใช้เฟร็ดและก็กาเซมิโร่เล่นร่วมกันตรงกลาง โดยมีทางเอริกเซนอยู่ข้างหน้า ฉะนั้นพวกเขาก็มีแบรดฟอร์ด มาร์คซิยาน และก็เฟอร์นันเดส ทางด้านขวา นั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่ามันใช้ได้กับทางซิตี้ ที่ไม่มีแบ็กซ้ายที่เติมเกมบุก และก็ทางบรูโน่สามารถทะลุไปได้ในครั้งนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาเกือบจะมี สี่ คนตรงกลางเลยนะ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้เราทำ ผมต้องการผู้เล่นพิเศษกว่านั้น หากเป็นแม็กโชเมเน่เคียงข้างกับทางกาซิเมโร่ก็ได้นะ มันไม่สำคัญหรอกนะว่าผมแค่รู้สึกว่าต้องมีมิดฟิลด์แบบนั้นสักหนึ่งคน นั่นคือประเด็น คุณมีเอริกเซน เฟอร์นันเดส แล้วก็มีแค่กาเซมิโร่ที่คิดเกี่ยวกับการเล่นเกมรับ ผมคิดว่าการไม่มีแข้งพิเศษเข้ามามันเป็นสิ่งที่ผมกังวลใจ ซึ่งสกอร์มันอาจจะเป็น หกต่อศูนย์ พวกเขาเล่นที่ซิตี้และก็โดนขึ้นนำ หกต่อหนึ่ง มันจบที่ หกต่อสาม ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นแม็กโชเมเน่ เอริกเซน และก็เฟอร์นันเดส พวกเขาโดนยำเละอย่างแน่นอนในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้แกรี่เนวิลก็บอกว่าและก็ย้ำอีกครั้งนะฮะ บอกว่าให้เอาชนะและก็ผ่านตรงนี้ไปให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผู้ท้าชิงรายใหม่ แมนยูหวังจะปาดหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าโควาซิชจากเชลซีมาเสริมทัพนะ โดยการนี้นะผมทางแมนเชสเตอร์นะฮะสโมสรแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะคว้าตัวมาซิโอโควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียของเชลซีไปร่วมทีมแม้ว่าจะมีข่าวว่านักเตะเตรียมที่จะย้ายไปเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ตามจีนะซึ่งเพลย์เมเกอร์วัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เหลือสัญญากับทางเชลซีเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือมาริซิโอ โปเชติโนในปีหน้า ซึ่งทำให้เจ้าตัวนั้นเตรียมที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากทางทัพสิงครามเชลซีในเร็ววันนี้ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโควาซิชตกเป็นข่าวว่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยโดยเหลือแค่ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันแต่ล่าสุดนั้นกลายเป็นแมนยูที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กองกลางโครแอตพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งทางเอริกเชนฮากกุนซือแมนยูมองว่าโควาซิชจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของปีศาจแดงเนื่องจากทางมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมานานหลายปีแล้วซึ่งทำให้ไม่ต้องไปปรับตัวอะไรมากมายกับการเล่นในเมืองผู้ดีมากมายนัก สำหรับทางโควาซิชเนี่ยถูกเชลซีตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณราว สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะ อ่าถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอาละยังไงแมนยูหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้สามกูรูฟันธงแชมป์เอฟเอคัพในครั้งนี้ โดยทางสามกูรูลูกหนังเมืองผู้ดีคริสซัตตันนะฮะแล้วก็พอลเมอร์สันแล้วก็ฟิลทอมสันฟันธงแมนยูหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้า F แชมป์ เอฟ เอ คัพมองผลตรงกันเป็นเอกฉันท์ต่างกันเพียงแค่สกอร์เท่านั้น โดยงานนี้ทางฟุตบอล เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จะเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมคู่ปรับร่วมเมืองที่สนามเวมบลีย์คืนวันเสาร์ที่สามมิถุนายนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย เกมนี้หลายฝ่ายมองว่าเรือใบสีฟ้าได้เปรียบปีศาจแดงอยู่เยอะขณะที่นักวิเคราะห์เกมคนดังกล่าวในเมืองผู้ดีมีความเห็นอย่างไรไปดูกันได้เลยครับเริ่มไปที่คริสซัตตันกันก่อนกันแล้วกันโดยซัตตันให้ความเห็นว่าแมนยูมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและหวังที่จะหยุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ให้คว้าสามแชมป์แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครผู้เล่นมีดีกว่ากัน ส่วนต่อมาพอลเมอร์สันนะฮะก็ได้ทำนายไว้ว่าอดีตกองกลางอาร์เซนอลได้ให้ความเห็นนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมด้วยขุมกำลังนักเตะชั้นยอดและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์นักเตะทุกคนที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับพวกเขาในช่วงสัปดาห์นี้สามารถเข้าไปในตัวจริงของแมนยูได้เลยยกตัวอย่างเช่นฮูเรียน อัลวาเรสเป็นต้นแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เป็นทีมที่ดีกว่าในรายการนี้และน่าจะเป็นผู้ชนะในนัดนี้ ต่อมาข้อที่สามก็จะเป็นฟิลทอมสันจากแพดดี้พาวเวอร์ทอมสันวิเคราะห์ว่าผมคิดว่าเกมนี้จะยิงกันหลายประตูและก็ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะไปสามต่อสองผมเชื่อว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายครองเกมเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดในครั้งนี้ โดยทอมสันฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนยูไปสามต่อสองในเกมในค่ำคืนวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ